พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ 16 ข้อที่ 3 บันทึกว่า จงให้คำปรึกษา จงอำนวยความยุติธรรม จงทำร่มเงาของท่านเหมือนกลางคืนณเวลาเที่ยงวัน จงช่วยซ่อนผู้ถูกขับไล่ อย่าได้หักหลังผู้ลี้ภัย ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่ควรเป็นวิถีชีวิตของเรา 1. วิถีของการเป็นที่ปรึกษา มีคำปรึกษาที่ดีให้แก่ผู้คน 2. วิถีของการสำแดงความยุติธรรมต่อผู้คน 3. วิถีของการเป็นร่มเงา เป็นความร่มเย็นของผู้คน 4. วิถีของการเป็นความสว่าง ท่ามกลางความมืดมนของโลกใบนี้ 5. วิถีของการเป็นพรต่อผู้ที่ประสบภัย 6. วิถีของความสัตย์ซื่อ ไว้ใจได้ วางใจได้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ